รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Bring Bright Science นะคะ อยู่กับครูพี่นิ้งณัฐนิดาเทพพันกุลงามค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะก็จะเป็นตอนผู้ล่าแห่งจักรวาลนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เดี๋ยวพี่นิ้งก็จะพาน้องๆ ไปรู้จักกับสัตว์ต่างๆ นานาชนิดมากมายนะคะ เนื้อหาจะมีอะไรบ้าง เราไปรับชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ สัตว์และการดำรงชีวิตของสัตว์เนี่ยเรามารู้จักกันก่อนว่าในโลกใบนี้นะคะ เรามีสัตว์ทั้งหมดกี่ชนิด และแบ่งเป็นอาณาจักรอะไรยังไงบ้างนะคะ สัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งในห้าอาณาจักรของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลกใบนี้เลย ซึ่งเขาคาดกันว่ามีจำนวนมากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านชนิด หรือพูดง่ายๆก็คือหนึ่งล้านห้าแสนชนิดนั่นเอง โดยที่ร้อยละเก้าสิบเจ็ดของสัตว์ทั้งหมดจะเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง แล้วก็มีแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เช่นพวกเราเนาะจะเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังค่ะ โดยสัตว์จำนวนชนิดมากที่สุดในโลกก็คือแมลงนั่นเอง ซึ่งแมลงเนี่ยก็จะมีประมาณ หกแสน ชนิด ส่วนสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดได้แก่พวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และสัตว์ก็จะมีความหลากหลายทั้งทางด้านรูปร่าง ขนาดพฤติกรรม ลักษณะเฉพาะตามสายพันธุ์ และก็สภาพแวดล้อมที่เขาอยู่ด้วยนั่นเองค่ะ สัตว์สามารถแบ่งออกเป็นตามกลุ่ม ตามกายภาพและการดำรงชีวิตที่แตกต่างกัน ทำให้เกิดความหลากหลายทางชีวภาพ และก็ตรงเนี้ยมันจะมีความสำคัญต่อระบบนิเวศด้วยนั่นเองค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ เรามารู้จักก่อนว่าลักษณะสำคัญของสัตว์เนี่ยมีอะไรบ้าง ลักษณะสำคัญของสัตว์นะคะ ข้อแรกเลยจะต้องประกอบด้วยเซลล์ ซึ่งเซลล์เนี่ยจะเป็นหน่วยที่เล็กที่สุด หลังจากเซลล์เนี่ยมารวมกันนะคะ ก็จะกลายเป็นเนื้อเยื่อนั่นเองนะคะ เนื้อเยื่อหลายๆเนื้อเยื่อรวมกันก็จะเกิดเป็นอวัยวะ ซึ่งอวัยวะเนี่ยพอมาประกอบกันเนี่ยก็จะกลายเป็นร่างกายของสิ่งมีชีวิตนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ ในหน่วยย่อยของสิ่งมีชีวิตก็จะไม่มีคลอโรฟิลล์ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นสิ่งที่เราแตกต่างจากพืช เพราะฉะนั้นสัตว์จึงไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ ก็เลยไม่สามารถสร้างอาหารเองได้นั่นเองค่ะ เราเลยต้องไปกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารค่ะ ถัดมานะคะ สัตว์เนี่ยจะแบ่งออกเป็น สาม ประเภทเลยการเคลื่อนที่ หนึ่งก็คือบางชนิดไม่เคลื่อนที่เลยนะคะ เช่นปะการังและฟองน้ำ บางชนิดจะเคลื่อนที่ได้ ช้าๆ ส่วนอีกบางชนิดเนี่ยก็จะสามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วนั่นเองค่ะ ห้า สัตว์ส่วนมากจะมีระบบประสาท ก็คือทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกาย ใช้ในการรับรู้ความรู้สึกและตอบสนองต่อสิ่งต่างๆที่เข้ามากระตุ้นนั่นเองค่ะ อย่างที่หกก็คือสัตว์ส่วนมากจะโครงร่างแข็งเพื่อใช้ในการยึดเกาะกล้ามเนื้อและทำหน้าที่ปกป้องอวัยวะที่อยู่ภายในร่างกาย ยกตัวอย่างเช่น ปู กุ้ง หอย เป็นต้น อย่างที่เจ็ดก็คือเนื้อเยื่อและระบบอวัยวะจะซับซ้อนมากกว่าพืชมากๆ แล้วก็มีการทำหน้าที่อย่างเจาะจงในแต่ละอวัยวะด้วยนะคะ และแปดหลังจากสืบพันธุ์หรือมีการปฏิสนธิแล้วก็จะมีระยะตัวอ่อนเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งลักษณะของสิ่งมีชีวิตก็จะเป็นตามแผนภาพนี้เลยนะคะ มีระบบต่างๆ ตามที่พี่หนิงได้กล่าวมาข้างต้นนั่นเองค่ะ หัวข้อถัดมานะคะก็คือลักษณะต่างๆที่ใช้ในการจำแนกกลุ่มของสัตว์ ลักษณะโครงสร้างภายนอกนะคะ ถ้าเขามีลักษณะที่คล้ายกันหรือเหมือนกันเนี่ยเขาก็จะถูกจำแนกไว้อยู่ในกลุ่มเดียวกัน ซึ่งการจำแนกก็จะมีลักษณะตามนี้เลย หนึ่ง เนื้อเยื่อสัตว์ บางชนิดยังไม่แยกเนื้อเยื่อ ยกตัวอย่างเช่น ฟองน้ำ สัตว์บางชนิดที่จะมีแค่เนื้อเยื่อก็ยกตัวอย่างเช่น พวกหอย กุ้ง ปู ปลา มนุษย์ เป็นต้น สอง ก็คือจำแนกตามสมมาตรของร่างกาย บางชนิดไม่มีสมมาตรร่างกาย เช่น ฟองน้ำ ก็คือจะเป็นรูปร่างที่เป็นไปตามตัวของมัน ไม่ได้มีสมมาตรซ้ายขวา แต่บางชนิดครึ่งซีกซ้ายกับซีกขวาเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น ไส้เดือน หอย และสัตว์มีกระดูกสันหลังทุกชนิดนั่นเองนะคะ คือด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยมันจะเหมือนกัน หรือสัตว์บางชนิดเนี่ยก็จะมีสมมาตรร่างกายตามแนวรัศมี ตัวอย่างเช่น แมงกะพรุน ไฮดราหรือหวีวุ้นเป็นต้น สาม คือโครงร่างแข็งหรือมีกระดูกนั่นเอง สัตว์บางชนิดจะมีกระดูกอยู่นอกร่างกาย ใช้ในการปกป้องร่างกาย ยกตัวอย่างเช่น กุ้ง ปู แต่บางชนิดเนี่ยก็จะมีกระดูกอยู่ภายในร่างกายนะคะ เช่น สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังต่างๆ หรือเช่นคนก็ได้นะคะ เราก็จะมีกระดูกอยู่ในร่างกายเนาะ อย่างที่สี่นะคะก็คือมีปล้อง สัตว์ที่ไม่มีปล้องนะคะ เช่น ฟองน้ำ แมงกระพรุน ส่วนสัตว์ที่มีปล้อง เช่น ไส้เดือน ปู สัตว์มีกระดูกสันหลังเป็นต้น ข้อที่ห้านะคะก็คือมีทางเดินอาหาร ทางเดินอาหารเนี่ยสามารถใช้เป็นเกณฑ์ในการแบ่งกลุ่มได้เช่นกัน โดยสัตว์ที่ใช้ช่องทางเดินน้ำแทนทางเดินอาหารเนี่ยก็จะพบในฟองน้ำ แต่สัตว์ที่มีทางเดินอาหารทางเข้าและทางออกเดียวกัน ก็เช่นไฮดราและปะการังและแมงกะพรุน แต่อย่างสัตว์ที่มีทางเดินอาหารสมบูรณ์ก็คือมีทางเข้าทางหนึ่งทางออกทางหนึ่ง ก็เช่นดาวทะเล ปู แมลง หอย หรือสัตว์มีกระดูกสันหลังทุกชนิด อย่างเช่นคนก็ได้นะคะน้องๆ ข้อที่หกก็คือมีการสืบพันธุ์ การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ ก็จะเจอในพวกฟองน้ำ ไฮดรา แมงกะพรุน แต่ถ้าเป็นสัตว์ชั้นสูงนะคะ ก็จะมีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ เช่น ไส้เดือน กุ้ง หอย และสัตว์มีกระดูกสันหลังทุกชนิดค่ะ ถัดมานะคะคือการจำแนกประเภทของสัตว์อย่างง่ายนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือจำแนกตามโครงร่างของร่างกายนั่นเองนะคะ อันที่หนึ่งคือสัตว์มีกระดูกสันหลัง สัตว์มีกระดูกสันหลังก็จะมีสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม เป็นสัตว์ที่มีขนเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ยกตัวอย่างเช่น สุนัข แมว ช้าง แบบที่สองก็คือสัตว์ปีกนั่นเองนะคะ ลักษณะเด่นเลยคือมีปีกมีขน มีการวางไข่นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนกต่างๆ นกพิราบ นกอินทรีนะคะ สัตว์เลื้อยคลานนะคะ ก็จะเป็นสัตว์ที่มีเกล็ดหรือผิวหนังแห้งกร้านนะคะ ปกคลุมร่างกาย วางไข่ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น งู จระเข้ เต่า เป็นต้นนั่นเองค่ะ แบบที่สี่คือสัตว์สะเทินน้ำ สะเทินบก ก็จะมีลักษณะเด่นคือ เขาสามารถอยู่ได้ทั้งในน้ำ และอยู่ได้ทั้งบนบก มีการเปลี่ยนรูปร่างร่างกายเมื่อเจริญเติบโต ยกตัวอย่างเช่นกบนะคะ และเขียดนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่ห้านะคะคือสัตว์น้ำ สัตว์น้ำก็คือจะอาศัยอยู่ในน้ำ เขาจะไม่ได้หายใจทางจมูกเหมือนสัตว์บนบกแล้ว แต่เขาจะหายใจด้วยเหงือก ตัวอย่างเช่น ปลาต่างๆ เช่น ปลาแซลมอน ปลาฉลามนะคะ แบบที่สองนะคะก็คือสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเนี่ยก็จะประกอบด้วยหนึ่งคือแมลง ซึ่งแมลงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีหกขา ลำตัวเนี่ยก็จะถูกแบ่งเป็นส่วนๆ ตัวอย่างเช่น ผีเสื้อ มด และแมลงวันแบบที่สองก็คือแมงและแมงมุม ซึ่งจะแตกต่างจากแมลงตรงที่ว่าแมลงมีหกขา แต่ถ้าเป็นคำว่าแมงนะคะลูกจะมีแปดขา และไม่มีปีก ยกตัวอย่างเช่น แมงมุม แมงป่อง อย่างที่สามคือหอยและหมึกก็จะมีลำตัวที่อ่อนนุ่ม มีเปลือกเช่นหอยทากนะคะ หรือหมึกยักษ์นั่นเองค่ะ และอันสุดท้ายนะคะก็คือสัตว์ที่มีเปลือกหุ้มแข็งก็จะเป็นสัตว์ที่มีเปลือกแข็งภายนอก มีไข่เยอะๆ ยกตัวอย่างเช่น ปูและกุ้งนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นการจำแนกตามลักษณะการกินอาหารนั่นเองนะคะ อันแรกเลยคือสัตว์ที่กินพืช หรือที่น้องๆเคยได้ยินเป็นภาษาอังกฤษที่ชื่อว่า herbivore นั่นเองเนาะก็จะเป็นสัตว์ที่กินพืชเป็นหลัก เขาจะไม่กินสัตว์ด้วยกัน และอย่างที่สองก็คือจะเป็นสัตว์ที่กินเนื้อ หรือที่น้องๆเคยได้ยินในชื่อที่ว่า carnivore ก็จะเป็นสัตว์ที่กินเนื้อเป็นหลักจะไม่กินพืช และอย่างสุดท้ายกินหมดเลยทั้งสองอย่างทั้งพืชและสัตว์ หรือเราเรียกว่า omnivore นั่นเองนะคะ ซึ่งการจำแนกนะคะก็จะเป็นตามแผนภาพนี้เลยนะคะ ตามที่พี่นิ้งได้พูดมาข้างต้นเมื่อกี้นะคะ ถัดมานะคะน้องๆก็จะเป็นโครงสร้างของสัตว์นะคะ โครงสร้างของสัตว์เนี่ยก็จะประกอบด้วยอวัยวะภายนอกได้แก่ตา หู จมูก ขา เท้า และอวัยวะต่างๆ ซึ่งอวัยวะต่างๆเนี่ยจะมีหน้าที่ดังนี้หนึ่งเลยก็คือตา ตาเนี่ยก็จะใช้ในการมองดูวัตถุต่างๆ อย่างที่สองก็คือหู หูเนี่ยก็จะใช้ในการรับฟังเสียงนะคะ จมูกใช้ในการหายใจและดมกลิ่น ปากใช้ในการรับประทานอาหาร ขนใช้ในการปกป้องร่างกายและรักษาความอบอุ่นให้กับร่างกาย เกล็ดทำหน้าที่ในการปกป้องร่างกาย หนังทำหน้าที่ปกป้องร่างกาย และในสัตว์บางชนิดก็ใช้ในการหายใจและแลกเปลี่ยนก๊าซได้เช่นกัน ปีกใช้ในการเคลื่อนที่และบิน สุดท้ายคือเปลือกแข็งนะคะ ใช้ในการค้ำจุนร่างกายและก็ปกป้องร่างกายนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ ปัจจัยในการดำรงชีวิตของสัตว์ และการเจริญเติบโตของสัตว์นะคะ สัตว์เนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องการอากาศ อาหาร น้ำนะคะ เพื่อใช้ในการดำรงชีวิต ซึ่งหนึ่งเลยก็คืออากาศ สัตว์บกจะหายใจ โดยที่เราก็จะรับออกซิเจนเข้าไป แล้วก็สันดาปต่างๆ เกิดขึ้นเกิดเป็นพลังงาน ส่วนสัตว์น้ำเขาก็จะได้รับออกซิเจนเช่นกัน โดยออกซิเจนที่เขาได้รับเนี่ยก็จะเป็นออกซิเจนที่อยู่ในน้ำ เช่นพวกปลาเนี่ยก็จะใช้เหงือกในการแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจน สองคือน้ำ สัตว์ทุกชนิดต้องการน้ำในการดำรงชีวิต สาม อาหาร สัตว์ต่างๆ ต้องรับประทานอาหารเพื่อให้พลังงานแก่ร่างกาย แล้วก็ใช้ในการเจริญเติบโต ซึ่งสัตว์แต่ละชนิดเขาก็จะเลือกทานอาหารที่แตกต่างกันไป อย่างที่พี่นิ้งกล่าวมาเนาะ บางชนิดรับพลังงานจากพืช บางชนิดรับพลังงานจากสัตว์นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะก็คือวัฏจักรของสัตว์ ซึ่งสัตว์เนี่ยจะมีรูปแบบการเจริญเติบโตทั้งหมด สี่ ประเภทนะคะ เรามาดูประเภทที่หนึ่งกันก่อน ประเภทแรกนะคะก็คือการเจริญเติบโตที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะนะคะ ตัวอ่อนเนี่ยจะเหมือนกับตัวเต็มวัยทุกประการเลย เพียงแค่ว่ามีขนาดที่เล็กกว่า ได้แก่แมลงบางชนิดสัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ปีก รวมถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะสองคือการเจริญเติบโตแบบที่มีการเปลี่ยนรูปร่างทีละน้อย ก็คือตรงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างสามขั้น ขั้นแรกเลยคือตอนที่เป็นไข่ หลังจากที่ไข่ถูกฟักออกมาเนี่ยก็จะเป็นตัวอ่อน ซึ่งตัวอ่อนนะอาจจะยังมีอวัยวะบางอย่างที่ไม่ครบ เช่น อาจจะยังไม่มีปีกนะคะ แต่พอเมื่อมันลอกคราบหรือมันเจริญเติบโตจนกลายเป็นตัวเต็มวัยปุ๊บ มันก็จะมีปีกงอกออกมา อวัยวะบางส่วนงอกออกมา ยกตัวอย่างเช่น แมลงสาบ ตั๊กแตน จิ้งหรีด จักจั่น หรือเหาปวกไลเรือยเพี้ยเป็นต้น อย่างที่สามก็คือการเจริญเติบโตที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างไม่สมบูรณ์ มีการเปลี่ยนรูปร่างสามขั้นเช่นกันก็คือเป็นไข่ แต่ว่าจะฟักไข่ในน้ำเกิดเป็นตัวอ่อนในน้ำ จากนั้นก็จะโตเต็มวัย ซึ่งตัวเต็มวัยก็จะวางไข่ในน้ำต่อ แล้วก็ฟักไข่เป็นตัวอ่อนต่อนั่นเองนะคะ ตัวอ่อนจะหายใจโดยการใช้เหงือก ต่อมาเนี่ยมันลอกคราบเสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นมาอาศัยอยู่บนบก ยกตัวอย่างเช่น แมลงปอ ชีปะขาว หรือจิงโจ้น้ำเป็นต้น อย่างที่สี่นะคะก็คือการเจริญเติบโตแบบที่มีการเปลี่ยนรูปร่างอย่างสมบูรณ์เลย มีการเปลี่ยนรูปร่างครบสี่ขั้นตอนเลย ขั้นแรกก็คือจะเป็นไข่ก่อน พอฟักออกมาจากไข่เนี่ยเขาก็จะเป็นตัวอ่อน ตัวอ่อนเนี่ยก็จะสร้างสารที่มาห่อหุ้มร่างกาย เช่นพวกดักแด้เป็นต้น ก็จะมีสีขาวๆเนี่ยมาพันรอบๆร่างกายเขา จากนั้นพอเขาโตอีกสักพักหนึ่งเขาก็จะเกิดการลอกคราบเพื่อกำจัดไอ้เปลือกที่หุ้มร่างกายเขาในตอนแรก แล้วก็กลายไปเป็นตัวเต็มวัย พอเป็นตัวเต็มวัยก็จะมีรูปร่างที่สมบูรณ์ ยกตัวอย่างเช่น ยุง ผีเสื้อ ผึ้ง มด ต่อ แตน ไหม แมลงวัน ด้วง เป็นต้นนั่นเองค่ะ สรุปสิ่งที่เราได้จากบทนี้นะคะน้องๆก็คือทำให้เราทราบสัตว์ชนิดต่างๆเนาะแล้วก็วงจรชีวิตของเขานั่นเอง ซึ่งสัตว์เนี่ยทุกประเภทเลยก็คือเป็นผู้ล่านะคะ เขาต้องการที่จะรับพลังงานนะคะ จากสิ่งมีชีวิตประเภทอื่น สัตว์บางชนิดเนี่ยรับประทานพืชเป็นอาหาร สัตว์บางชนิดรับประทานสัตว์ด้วยกันเป็นอาหารนะคะ หรือบางชนิดก็รับประทานทั้งสองอย่างเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้มันก็มีข้อดีก็คือทำให้ระบบนิเวศของเราเนี่ยมีความสมดุลนั่นเองนะคะ การที่สัตว์บางชนิดรับประทานอาหารเป็นสัตว์ด้วยกันอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ปริมาณของสัตว์อีกชนิดหนึ่งเนี่ยไม่เยอะจนเกินไประบบนิเวศของเราก็จะสมดุลด้วยนะคะสำหรับในตอนถัดไปนะคะ จะเป็นหัวข้ออะไรนะคะ น้องๆก็ต้องรอติดตาม อี พี หน้านะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ พี่นิ้งก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย